สวัสดีค่ะสำหรับคนที่ขอเข้ามานะคะ ในการขอเทคนิคอย่างละเอียด ในการเล่นเงาภูตผีนะคะ เราจะมาดูกันนะคะในเกมนี้ แล้วก็จะมีวิธีการอธิบายชัดเจนนะคะว่าเราจะมีเทคนิคในการใช้อุปกรณ์ยังไงด้วย ในการเก็บมาแล้วแต่ใช้ไม่เป็นสิ่งเหล่านี้เราจะสอนเลยนะคะในเกมนี้นั่นเอง ก่อนอื่นวันนี้เราจะเลือกตัวละครเป็นนักจิต เพราะว่าเราซื้อมาใหม่เลย แล้วก็เราอยากดูด้วยว่าเขาจะวิ่งเร็วไหม แต่ความจริงอย่างที่บอกนะคะ มันสตาร์ทเท่าๆกัน ในโค้งแรกนะคะ ที่เราจะขึ้นสีเขียวให้เนี่ย เราอาจจะเบียดเพื่อนเล็กน้อย เพื่อที่จะกันซีน แต่ว่าอย่าลืมเด็ดขาดที่จะเก็บของ ในส่วนของ magnet บนพื้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเรียกได้ให้เลี่ยงนะคะ เหตุผลเพราะว่ามันจะทำให้เสียเวลาอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะ แล้วก็อย่าลืมมาเก็บของในโค้งที่2ด้วย แล้วถ้ามีอะไรที่มันค้างอยู่ในมือให้ใช้เลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราสามารถเก็บของในโค้งนี้ได้อีกโค้งหนึ่ง ตัว X เมื่อกี้ที่ขึ้นก็คือว่าไม่ให้เราวิ่งตามเพื่อนขณะที่เขาวิ่งผ่านไม้พับนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะถูกพับไม้ใส่หน้าได้ ในเต็นท์ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นปลาหมึกนะ มันจะฟาดงวงฟาดงาลงมานะ ดังนั้นให้ระมัดระวัง ส่วนเชือกที่เราได้มา2อันเนี่ยอย่าเพิ่งรีบใช้นะ เพราะว่ามันเสียเวลาค่ะ ตัวกล่องเนี่ยต้องกดทุกครั้งถ้าเรามีโอกาส เพื่อให้เราเด้งตัวได้เร็วมากขึ้น อย่าเพิ่งรีบใช้ของนะคะ รอดูก่อนว่าเราจะได้อะไรมา ขวดเหล้าเนี่ยก็ดีเลยนะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งดื่ม รอให้เราเจ็บก่อน อย่างนี้นะคะ เราถึงจะกดใช้นะคะ จะช่วยเราได้มาก เพราะว่าการดื่มเหล้าจะทำให้เราหายเจ็บแล้วก็วิ่งไวขึ้น ตรงนี้นะคะ ปราบเซียนมากเลย ให้สังเกตนะ ถ้าเกิดว่ามันหยุดอยู่ตรงกลางเนี่ย เราก็ประมาณว่ารอให้มันอยู่ตรงกลางไปตลอดนะคะ ปืนเนี่ย ตรงนี้จะมีการสุ่มได้ ซึ่งค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์ประมาณ 50% เลย ดังนั้นเมื่อได้ปืนต้องยิงนะคะ ในรอบที่2เนี่ย เรายังคงอยากเก็บของในโค้งแรกก่อนที่จะเข้าสู่สไลเดอร์นะคะ ดังนั้นถ้าเราผ่านรอบที่2มาแล้วเราจะไม่เข้าไปเก็บของ แต่เราจะขึ้นสไลเดอร์แทน เราจะทำอย่างนี้เพื่อเร่งความเร็วนะคะ เป็นทางลัดนั่นเอง ตอนนี้ของที่เราเก็บมาค่อนข้างดีนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราจะไม่วิ่งเข้าไปรับของใหม่นะคะ จะเก็บของเดิมเอาไว้ก่อน เมื่อมาถึงที่สะพานอย่าลืมกดใช้นะคะ สำหรับเครื่องป้องกันตัวเอง และถ้าเราเจ็บอย่างนี้เราก็ช่วยเราได้เช่นกัน ที่พูดเนี่ยเล่าในเกมนะคะ ไม่ใช่เล่าข้างนอก ตัวนี้เป็นการคาดคะเนนะคะ ถ้าเกิดว่าครั้งแรกเราตีปังไปแล้ว มันจะยังอยู่ในวงใกล้ๆกันนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องลนลานนะคะ ว่ามันจะไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะคะ ให้เราคิดเอาไว้ก่อนนะคะ ในการตีปังก็คือต้องมีจังหวะนั่นเอง ตอนนี้สำเร็จแล้วนะคะสำหรับ ชูครีมนะคะ น้องชูครีมนะคะ ชนะไปแล้ว ตอนนี้กำลังรอเพื่อนๆอยู่นะคะ ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณเลยที่ <laughs> ยังคงวิ่งแข่งกันต่อไปนะ แม้ว่า เวลากำลังนับถอยหลังลงไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ ถ้าใครยังไม่ทราบนะคะ ว่าเวลานับถอยหลังได้ยังไงกันนะ ก็คือคนที่1นะคะ ที่ได้ที่1เนี่ย เขาเข้าเส้นชัยนะคะ เวลาก็จะเริ่มนับถอยหลังนั่นเอง ดังนั้นบางคลิปนะคะของมาดามเรสเนี่ยก็จะยืนหยุดรอเพื่อนนะคะ เพื่อให้เขาวิ่งมาให้ทันเรา ก่อนที่จะให้นับถอยหลังหรือว่าเขาดาวนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคนที่ติดตามขอบคุณมากๆเลยจ้า